ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Monarch Legacy of Monsters ตอนที่ หก ในงานเลี้ยงของกองทัพท่านนายพลก็ชมชอใหญ่ว่าเป็นนายทหารหนุ่มดาวรุ่งรุ่นใหม่ทั้งการสร้างโมนาดทั้งการจัดการกับก็อดซิลล่าและในอนาคตท่านนายพลเขาก็มีความคิดว่าเขาอยากจะใช้โมนาดควานหาอสูรยักษ์เพื่อสักวันพวกเขาจะนำมันมาใช้เป็นอาวุธ พอเคมาคุยกับชอเธอก็ไม่พอใจพวกกองทัพจะให้เธอจับพวกอสูรยักษ์ไปปล่อยใส่จัตุรัสแดงของพวกรัสเซียเลยไหมมันถึงจะสาแก่ใจพวกทหารแต่ว่าชอก็บอกให้เคใจเย็นเดี๋ยวเขาจะช่วยคุยกับท่านนายพลให้เองเคทำงานของโมนาดให้เต็มที่ก็พอชอจะช่วยดูแลทุกอย่างให้ ว่าแล้วชอก็ขอให้เคออกมาเต้นรำกับเขาเพื่อให้กองทัพรู้สึกว่าทหารกับโมนาดยังคงทำงานร่วมกันได้ดีแต่ทว่าขณะที่ชอและเคกำลังเต้นรำกันอยู่นั้นอารมณ์ของทั้งคู่ก็พาไปเสน่ห์ของเคทำให้ใจของชอแทบละลายชอตกหลุมรักเคเข้าอย่างจังและเหมือนว่าเคก็แอบมีใจให้กับชอซะด้วยทั้งคู่กำลังจะกดลิฟต์เพื่อไปหวีดหวานกันต่อในห้องพักส่วนตัวแต่ทว่าชอก็สวรรค์ล่มเมื่อเขาได้รับจดหมายด่วนจากแรนด้ามีงานที่ชอจะต้องรีบไปดูแล้วในตอนนี้ ส่วนทางด้านชอปัจจุบันเขาก็ถูกพาตัวขึ้นรถคุมตัวไปยังสถานที่กักขังใหม่แต่ทว่าอยู่ๆรถก็หยุดเจ้าหน้าที่หญิงของโมนาดผู้ช่วยของทีมเธอได้บุกเดี่ยวมาช่วยชอซึ่งแท้จริงแล้วเธอมีชื่อว่ามิเชล มิเชลได้ยินเวอร์ดูโก้คุยกับชอตอนที่อยู่ในคุกมิเชลเลยรู้สึกว่าอุดมการณ์ของชอมันตรงกับใจเธอมากมิเชลในใจลึกๆของเธอแล้วเธอก็คิดว่าการนั่งดูอสูรยักษ์ต่อสู้กันแบบเฉยๆปล่อยให้พวกมันต่อสู้กันไปเองมันดูไม่ตรงใจกับเธอเท่าไหร่และพี่สาวของมิเชลซานดราเธอก็ตายเพราะว่าเหตุการณ์การต่อสู้ของพวกอสูรยักษ์มิเชลเลยมีความแค้นกับพวกมัน และพอชอมีแนวความคิดที่ตรงข้ามกับโมนาดก็คือไม่วางเฉยกับการต่อสู้ของพวกอสูรยักษ์มิเชลก็เลยอยากจะร่วมอุดมการณ์กับชอไปด้วย ชอเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาเองก็ดีใจที่มีคนมาร่วมอุดมการณ์ร่วมกับเขาชอได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเขามีโอกาสมาแล้วตอนที่เขายังอยู่ในวัยหนุ่มเขาอยากจะแก้ตัวอีกสักครั้งกับสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตว่าแล้วมิเชลก็พาชอหลบหนี ส่วนทางด้านชอในอดีตเขาก็รีบมาหาแรนด้าเคเองก็รีบมาเช่นกันแรนด้ารีบบอกทั้งคู่ทันทีว่ามีการรายงานจากญี่ปุ่นพบไอโซโทปที่มีค่าสูงซึ่งคาดว่าอาจจะมีอสูรยักษ์อยู่บริเวณนั้นก็ได้ซึ่งงานนี้แรนด้ากับเคจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นด้วยตัวเองส่วนชอเคกับแรนด้าอยากจะให้อยู่ที่โมนาดทำงานที่ชอถนัดนั่นก็คือการหาเงินและคุยกับกองทัพ เคกับแรนด้าจะไปกันเองแต่ถ้าว่าชอเขาก็อยากจะไปด้วยเขาเป็นห่วงเคและงานคุ้มครองเคนั้นชอก็ทำมาโดยตลอดแรนด้าก็เลยชักแปลกใจทำไมเคกับชอถึงมีอาการแปลกๆทั้งคู่มีอะไรปิดบังเขาไหม จนเคบอกให้ชออยู่ที่โมนาดนี่แหละอย่าไปที่ญี่ปุ่นเลยชออยู่ที่นี่มันจะเป็นประโยชน์มากที่สุด ส่วนทางด้านเคทเคนทาโร่และก็เมย์พวกเขาก็เซอร์ไพรส์เมื่อชอและมิเชลมาหาพวกเขาที่บ้านชอบอกว่ามิเชลเป็นพวกเราแล้วไว้ใจเธอได้เธอแปรพักมาจากพวกโมนาดและต่อจากนี้กำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่องใหญ่ที่คล้ายกับวันจีเดย์แต่รุนแรงกว่าเป็นพันๆเท่าชออยากจะให้เคทและเด็กๆทุกคนพาเขาและมิเชลไปหาฮิโรชิเพื่อหยุดหายนะในครั้งนี้ส่วนด้านทีมและโวดูโก้พวกเขาก็มาที่ห้องทำงานของฮิโรชิโวดูโก้อยากจะจับตัวฮิโรชิให้ได้และดูความอัจฉริยะของทีมผู้ที่วันๆนั่งดูข้อมูลทุกอย่างของโมนาดเพียงลำพังที่ชั้นใต้ดิน ทีมได้คาดการณ์ทั้งรอยหมุดที่ปักอยู่ตรงกำแพงการจัดโต๊ะของฮิโรชิที่ทั้งวันเอาแต่จ้องมองแต่แผนที่การแอบใช้ดาวเทียมนอกโลกจนกระทั่งฮิโรชิโดนไล่ออก คิมพอเดาได้ว่าฮิโรชิน่าจะไปที่ไหน ส่วนทางด้านเคกับแรนด้าพวกเขาก็เดินทางมาที่ญี่ปุ่นดร.ซูซูกิเป็นคนติดต่อให้แรนด้ามาที่นี่ ดร.ซูซูกินั้นเขาเองก็ทำงานวิทยาศาสตร์ออกตามหาพวกอสูรยักษ์จนดร.ซูซูกิขนานนามเกาะแห่งนี้ว่าเกาะไคจูแล้วมันก็สุดยอดไปกว่านั้นเมื่อดร.ซูซูกิสามารถประดิษฐ์อุปกรณ์ที่สามารถปล่อยคลื่นรังสีที่คล้ายกับอสูรยักษ์ได้ดร.ซูซูกิได้บอกว่าเครื่องนี้จะทำให้อสูรยักษ์มาหาพวกเรา ส่วนด้านชอปัจจุบันเขาได้พาเด็กๆทุกคนมายังทะเลทรายซาฮาราประเทศอัลจีเรียเคสได้นำทางทุกคนมาที่นี่เพื่อมาหาตัวฮิโรชิชอขอบคุณเคสเพราะถ้าไม่มีเคสทุกคนคงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ส่วนมิเชลก็แอบคุยกับเมย์เบาๆมิเชลจะหาทางช่วยเมย์กลับบ้านเอง แต่ทว่าพอทุกคนมาถึงค่ายพักของชาวบ้านทหารของโมนาก็โผล่ออกมาทหารคนรู้จักกับชอ ซึ่งเคสเธอไม่พอใจทำไมต้องมีคนของโมนาดมายุ่งกับเรื่องนี้โดยตลอดชอก็บอกให้เคสใจเย็นๆคนของโมนาดบางคนก็เห็นด้วยกับอุดมการณ์ของชอหลายคนไม่ยอมนิ่งเฉยดูพวกอสูรยักษ์สู้กันไปเองไปวันๆถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ของพวกเรา ส่วนด้านชอในอดีตเขาได้รับการติดต่อจากแรนด้าว่าทางนี้กำลังจะพบอสูรยักษ์แล้วแรนด้าอยากจะให้ชอมาอยู่ที่นี่จริงๆมาอยู่ร่วมดูอสูรยักษ์กับพวกเขาชอก็พยายามถามว่าเคปลอดภัยไหมเคเป็นยังไงบ้างต่อจากนั้นชอก็ไปหาท่านนายพลเขาลังเลใจว่าจะบอกเรื่องสำคัญนี้กับท่านนายพลหรือไม่จนท่านนายพลเริ่มขู่ชอว่าชอนายมีโอกาสเลือกเลือกถูกชอนายจะได้คุมโมนาดเพียงคนเดียวแต่หากชอนายเลือกผิดนายจะไม่เหลืออะไรเลย ส่วนด้านชอในปัจจุบันและเด็กๆทุกคนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเป้าหมายเคนทาโร่ได้บอกว่าแผนที่ได้ชี้ว่าบริเวณนี้ ทุกคนก็พยายามมองหากันใหญ่ว่าฮิโรชิตอนนี้อยู่ที่ไหนบริเวณนี้มันเต็มไปด้วยภูเขาสูงมากมาย พวกเขาเดินต่อไปจนกระทั่งถึงแม่น้ำและทีนี้ทุกคนก็ได้พบกับฮิโรชิจริงๆเคนทาโร่กับเคสนี่ดีใจมากพ่อของพวกเขายังไม่ตายทุกคนพยายามตะโกนเรียกฮิโรชิ แต่พอฮิโรชิเห็นทุกคนเท่านั้นฮิโรชิกลับโบกมือให้ทุกคนรีบหนีออกไปจากที่นี่ชอก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮิโรชิแต่พอชอส่องกล้องไปที่หลังรถของฮิโรชิเท่านั้นชอก็จำได้ทันทีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ชอเคยเห็นมันมาแล้วในอดีตชอในอดีตก็ได้ตามมาหาเคและแลนด้าที่ญี่ปุ่นตอนนี้ด็อกเตอร์ซูซูกิกำลังใช้สิ่งประดิษฐ์ของเขาล่อให้อสูรยักษ์ออกมาจากทะเล แรนด้าเมื่อเห็นชอมาที่นี่แรนด้าก็เปิดทางให้ชอคุยกับเคกันสองคนเหมือนแรนด้าจะรู้ว่าชอกับเคทั้งคู่กำลังแอบรักกันอยู่ เคได้ต่อว่าชอทันทีว่ามาที่นี่ทำไมหน้าที่ของชอก็คืออยู่ดูแลโมนาดหน้าที่ส่วนรวมสำคัญที่สุดแต่ว่าชอก็ทำใจไม่ได้หากเคเจออสูรยักษ์บางทีอาจจะเกิดอันตรายขึ้นชอเป็นห่วงเคมากๆและแล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกัน หลังจากนั้นสิ่งประดิษฐ์ของดอกเตอร์ซูซูกิก็ส่งสัญญาณตามด้วยมันกระเด็นออกมาจากทะเล วินาทีนั้นอสูรยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาต่อหน้าต่อตาของชอและเค ก็อดซิลล่าได้ว่ายน้ำวนไปวนมาก่อนที่มันจะดำน้ำหนีหายไป ส่วนทางด้านชอปัจจุบันเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ฮิโรชิรีบขับรถที่ขนอุปกรณ์เรียกอสูรยักษ์หนีออกไปจากที่นี่ทันทีทิมกับวัวดูโก้ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาที่นี่เหมือนกันทิมดีใจมากข้อสันนิษฐานของเขาถูกต้อง ต่อจากนั้นภูเขาที่อยู่บริเวณแห่งนี้ก็เริ่มถล่มลงมาพวกของชอวิ่งหนีตายถลายลงมาจนกระทั่งถึงพื้นของภูเขา ในฝุ่นควันของการถล่มนั้นเผยให้เห็นดวงตาขนาดมหึมาของอสูรยักษ์ก็อดซิลล่ากำลังจ้องมองทุกคนอยู่ ก็อดซิลล่าได้ลุกขึ้นมาจากที่ซ่อนก่อนที่มันจะคำรามเสียงกึกก้องไปทั่วบริเวณแห่งนี้เฮลิคอปเตอร์ของคิมกับโบดูโก้ได้ชนกับหลังของก็อดซิลล่าจนกระทั่งมันได้ร่วงตกลงมาหลังจากนั้นก็อดซิลล่าก็หันหลังให้กับทุกคนก่อนที่มันจะเดินหนีหายออกไป
See? He saw me.
ส่วนด้านชอในอดีตเมื่อพวกเขากลับมาที่โมนาดชอก็เริ่มคิดว่าเรื่องนี้มันใหญ่มากก็อดซิลล่ายังไม่ตายทั้งที่กองทัพใช้ระเบิดนิวเคลียร์ขนาดนั้นมันก็ยังรอดชีวิตเรื่องนี้คงปิดไม่มิดแน่ๆ แต่ว่าเคก็บอกชอว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับท่านนายพลเลยครั้งหน้าจะเป็นยังไงระเบิดนิวเคลียร์ลูกใหญ่ขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปคนที่ได้รับผลกระทบก็มีแต่พวกมนุษย์เท่านั้น แต่ว่าเมื่อพวกเขาเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการของโมนาท่านนายพลได้สั่งคนมายึดที่นี่เอาไว้แล้วชอเคและก็แลนด้าจะไม่ได้คุมโมนาอีกต่อไป เคโกรธชอมากการที่ชอมาที่ญี่ปุ่นทำให้ท่านนายพลสงสัย ส่วนทางด้านชอปัจจุบันเขาก็ตัดสินใจจะตามก็อดซิลล่าไปเคทก็เลยบอกชอว่าจะไปฆ่ามันเหรอชอก็ก็บอกว่าเปล่าฉันพยายามจะช่วยมัน ทั้งสองฝ่ายก็เลยแยกทางกันชอกับมิเชลจะไปตามก็อดซิลล่าส่วนเคทและเคนทาโร่จะไปตามหาฮิโรชิพ่อของพวกเขา ระหว่างการเดินทางเมย์ได้พูดความจริงว่าเธอคือคนทรยศเธอได้เอาข้อมูลของเคทและเคนทาโร่ที่สืบมาได้เอาไปบอกมิเชลกับชอจนชอตามหาทุกคนเจอเมย์เธอบอกว่าเธอไม่มีทางเลือกจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากมาอยู่ที่ญี่ปุ่นแต่เพราะเธอไปมีเรื่องกับคนบางคนเธอก็เลยจำเป็นที่จะต้องหลบหนีมาที่ญี่ปุ่นแบบนี้และพวกโมนาก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับเธอพวกเขาจะช่วยให้เมย์กลับไปมีชีวิตเหมือนเก่าหากเมย์ยอมช่วยและให้ข้อมูลสำคัญกับพวกเขาเมย์จะได้รับการช่วยเหลือ เคทเมื่อเธอได้ยินเช่นนั้นเธอก็โกรธเมย์มากและหนทางของทั้งสามคนข้างหน้านั้นจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับเพื่อนๆจบไปก่อนนะครับ